เจอกันนะลูกพี่
เจอกันครับ
ลูกพี่เราต้องมีเราต้องมีการพูดการทักทายการจากลากันหน่อยไหมเอาแบบแสบแสบแก้วหูอะ
ไปพอกันนะครับมือหนาเด้อ
lightkira Channel
โหลดตัวละครของคุณเนี่ย SATO ยากามิเป็นไงโอ้ยซื้อญี่ปุ่นโอ้ยมันจะหล่อไปไหนวะ อืม มาอยู่บ่
นี่เฮา
นี่เฮาฮะ
หมาที่ไหนเมื่อกี้อะลือเลี้ยงหมาด้วยอ่ะ
หรืออยู่เส ว่าถ่ายอยู่บังคอนโดเนี่ยพะ
หลังอยู่หลังโลก
ไปพาพาอ้วไปเอารถครั้งแรกหน่อย
ว่าไปรัก
ว่าถ่ายอยู่คอนโดด่วน
โอเคอ่าเลือกวางดิ
หรือก็วางดิ
วางดิ
หรือเป็นคนรับหรือก็วางสิ
หรือเป็นคงโทรมาหรือก็ต้องเป็นคงวาง
ถ้าหรือรับแล้วหรือไม่วางหรือเมื่อยนะ จิ้มดากจกดากเจ้าของ เฮ้ยซิมเบิง เออ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เงี้ยมันตอดดากดมเบิงก่อนเออหลับ
แมงกุ๊กกี่มันเข้าไปในตุกลือแล้ว
ฮะ เอ้ามาแต่หึง
SATO ปะดิ
โอ้ย
SATO ปะดิ
SATO ครับ SATO ครับ
โอ้ยไม่ได้เจอกันนาน
ไม่ก็เจอกันนานโนตมแล้วจมหู
อ่ะก็ครึ่งลกตีหรือจะเดินลงวงทำไม
งอวงเช็คกล่องไงมีระเบิดก็เปล่า
ลูกพี่ SATO โหกระบัง
นี่นี่เลือกรถ
ลูกพี่ SATO ซื้อกับพี่เจ้าแม่คุณหัวเขียวนี่คุณหัวเขียวสาวๆนี่เอ่อคุณมิโดริคนนี้นะเขาชื่อว่า SATO มินายาโมโตะกาดาทาคาระแล้วก็โอโหการะมัง
SATO นายาโมโตะกะกะละ อ๋อขอชื่ออีกทีได้ไหมคะ
เดี๋ยวนะผมลืมผมผมเลยลืมชื่อเลยคุณสุภาพสตอเออสตรีชื่อยังก่อนครับ
เฮ้ยเฮ้ย
อ่าสวัสดีครับผมชื่อมิโดริครับ
คุณมิโดรินั่นเหรอครับ
ใช่แล้วครับ
ว่าแต่ว่ารถติผมซื้อจังใดก่อนครับ
อ๋อมาทางนี้เลยครับ
ทางพี่ป่ะครับ
ทางนี้เลยครับ
ครับ
แล้วมันมีหน้าต่างขึ้นไหมครับ
ครับซื้อรถขอรับ
ที่นี่เพื่อเริ่มต้นซื้อรถครับ
ครับ
แล้วจะมีคำว่าเลือกดูรถคันอื่นครับ
เลือกเบิ้งรถคันอื่นสิครับโอเคครับเลือกเบิ้งรถคันอื่น
อ่าทีนี้มันจะมีหมวดหมู่ครับหมวดหมู่
หมวดหมู่ตีโอตีหมวดหมู่ตี
อ่ามีรีวิวหมวดหมู่ใช่ไหม
มามีหมวดหมู่แล้วบัดนี้
ลองลองลองดูเลยครับคันที่อยากได้ครับราคาไม่เกินหนึ่งหมื่นดีครับ
ไปเกินหมื่นหนึ่งขั้นใดก็ได้
ใช่ครับ
ตายเลย
ไม่ก็ได้อะ
โอ้ยระบาดดีแปดชั่วโมงแล้วเลือกรถ
เฮ้ยมีคนเขายืนมองหน้าคุณอ่ะเขาหันหรือเปล่าอ่ะ
อย่าอย่าอย่าเบาดูเด้อผู้สาวข่อยเด้อ
ฮะ
ของของข่อยเด้อ ข่อยมาก่อนเด้อล่ะ
รถนี่บ่รถคันนี้บ่
บ่บ่คนหัวเขียวเนี่ยนะผู้สาวข่อย
คันสีน้ำเงินนี่บ่
บ่แม่นคนหัวเขียวกันยังวะ
อ๋อหัวน้ำเงินบางหันน่ะนะ
บ่แม่นหัวน้ำเงินหัวเขียวเนี่ยผู้นี้นะผู้นี้ผู้นี้ของข่อย
ผู้ใด
นี่ผู้สาวก่อยใช่ไหมที่รัก
เฮ้ย
ผู้สาวข่อย เมื่อกี้เรายังแลกใจกันอยู่เลย เราก็แบบเปิดตัวไปเลยไงเธอ
ไม่ใครไม่ใคร
ใช่จะคันนี้แหละ
ไม่ใช่
มีคันอื่นในเมืองในเมืองมีใครจัดไปยังคันนี้
อ่า save save ไปด้วยเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวมันหายเด้อ save ไปด้วย
อ่าแต่ว่าไอ้บอที่มันขาดขาดดิเรามีบริการซ่อมเบาะป่ะครับมันคือขาดอันต้องลดเลยเด้บันเบาะมันเบาสมประกอบเลยเนี่ยเบาะแมงเก้าพันมันเขียนเก้าพันมันโกงราคาได้เนี่ยเบาะมันขาดลดเลยผมละห้าพันสอง
ผู้สาวข่อยเด้อผู้สาวข่อยเด้อ
ท่านในจีบจะข้ามยุกก็ได้แล้วก็ของกลางนี่ละกัน
โอเคโอเคโอเค
หัวข้างหัวเนี่ยไปนั่นกูไปซื้อของอื่นก็ได้เนี่ย
sorry sorry
ท่านได้เจอจะข้ามอยู่บ่จะลดซื้อก็ได้มึงหัวข้างหัวเนี่ย
ผู้สาวข่อยผู้สาวข่อยข่อยบอก
เออก็หัวจะโดนละล่ะก็หัวจะโดนละล่ะก็ได้เนาะเว้ยเนาะ
แต่ยังมาเลือกรถคือเป็นอย่างที่โดนแท้
โอ้ยใครก็ตั้งใจเลือกว่าได้เกินงบเจ้าของก็ตั้งใจเลือกอยู่ถ้าได้ต่อจะข้ามอยู่ก็ได้แล้วก็หัวข้างหัวพวด สูจะเลิกกันเด้อสูจะเลิกกันเด้อสูจะเลิกกันเด้อ เออแล้วแต่ผมเลือกคันไหนไปว่าอู้ลืมเลยทีนี้กูเนี่ยครั้งนี้มันเขียนว่าเก้าพันบาท
ใช่เหรอ
แต่ว่าเบาะหรือเห็นอุเบาะมันขาดไหม เบาะมัน
ทรงลูกพี่
เบาะมันขาดมันต้องเหลือห้าพันเก้า
ไม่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 ได้
เก้าพันมันแพงโพดเก้าพันแพงโพดมันตั้งห้าพันเก้า
อันนี้จะซื้อมาขี่หรือว่าจะซื้อไปชั่งกิโลขายเนี่ย
ผมก็ยังว่าอยู่มันเก้าพันมันแพงโพด
ไม่อยากให้มันขึ้น
โอ้ชอบครั้งนี้ครั้งนี้แปลกห้าพังสบายเลย
แต่ลือจะไม่ได้
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับลูกพี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะเออ ผมถามอะไรหน่อยได้ไหมคุณ SATO โอ้โหกระมัง
ครับผม
ถามคำเดียวเลยเมื่อไหร่มึงจะได้รถ
โอ้ยนี่ละ SATO ของแท้
ไอ้เหี้ย
อะกุญแจก็อยู่ไหนเนี่ย
ปุ่มปุ่มจี ปุ่มจีสตาร์ทรถ ไป
ต้องสตาร์ทแล้วก่อน
อ่ารถอาเตียขอโทษขอคุณอะไรครับผม ขอสีได้
คาดเข็มขัดด้วยนะไอ้เหี้ย ไอ้ยังลือจะกระเด้งออกจากรถ เอาไปเก็บที่กาหลักของใกล้ๆนะ จี พี เอส ทำงานไหมวันนี้
ไปแล้ว
เครื่องนี้มีไหม จี พี เอส อ่ะ
เดี๋ยวต้องต้องจูนซะก่อน
หรือทำมือ เอ็กซ์ หนึ่ง แล้วก็เก็บมันก็หายไปเลย แต่อันนี้ทำไมไม่หายอ่ะ
เนี่ยกดแล้วเนี่ยกดแล้วมันก็
ปกติโลกนี่ไง
เออ
เรียบร้อย
แล้วก็เรียกเอามา
แล้วก็ลองลองเบิกมาใหม่ ทำเหมือนกันอ่ะ
ไม่ไม่ต้องโอเพ่งใช่ไหมเป็น SATO คือ
โอเพ่งโอเพ่ง
มับ อ๋อของแท้จะอุ้ย เฮ้ย เอามาเลยห้าพันค่ากระจกรถ
พี่บาวพี่บาว
มาจังไหนก่อนครับ
แต่งรถยังนี่
ฮันเดแต่งครับหัวกะมาบางหัน
อ่านั่นมันไม่ไปได้นี่
อาฮัมซาลาอาฮัมซาลาระวังน้ำอันทับอันกระป๋องเบียร์อ้ายได้ลบไปได้หรอมัน
โอเคโอเคโอเค
เอาเอาอย่ามันออกเนี่ยแหละอย่าไปนั่งทับไม่ได้มีอยู่ป๋องเดียวก็ได้
โอเคโอเคขยับแล้วแต่ว่าเดี๋ยวลูกลูกพี่อย่านี่นะลูกพี่อย่าอย่าจับเกียร์ผิดนะขอร้อง ตรงผมนี่เนี่ยโอ้สุดยอดเลยไม่ไหวแล้วปวดหัวจริงๆเจอกันนะลูกพี่
เจอกัน
พี่เราต้องมีเราต้องมีการพูดการทักทายการจากลากันหน่อยไหม ผมอยากได้เสียงยั่งยินถึงพี่แบบ แบบเจอกันน่ะเจอกันเจอกันอีอีด่าเอ้ยอะไรอย่างเงี้ยเสียงแบบเอาแบบแสบแสบแก้วหูอะ
ไม่พอกันนะครับมือหนาเด้อ
โอเคโอเคโอเค
โอ้ยเราถือใจครับถือคิงมันถือคิง <laughs> โอ้ยแล้วมาขอจะเสียบคอเถอะเราบ่ะ อันนี้ระบบแอร์โอเพนเด้อแอร์กี่เด้อ
ได้เลยได้เลย
กระจกแตกวะนะ
ฮัลโหลฮัลโหล ว่าว่าพลือว่าพลือ เอ่อว่าจะไปสมัครงานกันอยู่ไอ้ตรงไอ้เนี่ย ไอ้ ศูนย์สมัครงานไอ้ Job Center นั่นนะ อ่าใช่
ทำเป็นเล่นมันซิ่งนะเว้ย
หาเงินก่อน ไม่เอาเข็ดแล้วขอหาเงินก่อน
เฮ้ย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  โอ้ยปอสอมันตัดหน้าว่างานปากกานี่แม่
โอ้ยขี่รถแนวไหนวะมันมาตัดหน้าเสือ
โอ้ก็ซื้อมากูจะสอบเรื่องไหนมาจะเออเอา
โอ้ย นั่นนั่นนั่นเห็นบอลนั่นนะ
แล้วจอดไว้ตรงไหนรถเราเนี่ยอ๋อเนี่ย
นี่จอดใกล้ๆเนี่ย มา
มา
เรียบร้อย
อุ้ยลืมดับรถ แล้วมาสิเบิร์ด
ล็อกรถด้วยเด้อ
โอเคครับ ไม่เจอกันนาน
ลบกันเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะว่าขอใจแจกค่าบริการของหน้านี้ก่อน
อ๋อค่าบิงช่างเหรอ
แต่งตัวมาพร้อม
เฮ้ยจะไปทำงาน
โอ้
เรียบร้อย
เออเราต้องแบบนี่นี่นี่เราจะไปทำงานเก็บขยะเราต้องแต่งตัวให้เข้ากับ งานเนอะ
เข้ากับงาน
ใช่เงินได้แบบดีๆเท่าแก่เขาเห็นความตั้งใจของเราอะไรเงี้ย
เบิกเบิกทีละคนนะเบิกทีละคนนะ
อ้าวเบิกก่อนผู้ชำนาญผู้ชำนาญผู้เชี่ยวชาญเบิกก่อนติดตามหลังให้
เบิกเบิกเบิกไปเลยผมเบิกแล้วนู่นน่ะรถผมจอดอยู่นู่นน่ะ
อะไร
คนละคันนู่นน่ะ
อ่าโอเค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 
สตาร์ทก่อนสตาร์ท
โอ้ ปาดมาเป็นตี ไปเราไปทำงานเราแล้วก็ไปทางนี้ เก็บขยะบ่โอเคไปเก็บขยะเอามามามาอาชีพแรกของเราในเมืองนี้คือพนักงานเก็บขยะเอาเดี๋ยวเด้อนี่เด้ร้านอยู่พี่ ขยะใส่ครับขยะ โอ้ทั้งพี่ทั้งพี่มาแล้วครับ อ่ามาแล้วมาแล้วขยะมาแล้ว เฮ้ยจับแบบขี้เดียดเถอะนะกูเนาะ Stay here อ่ากำลังใส่ถุงขยะ มับ แม่เราบอกครับ มีอยู่บ่ เฮ้ยขึ้นเครื่องรถ มับ มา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  โอเคครับ โอเคครับ โอ้รถขยะไปบีบแต่บางหันเนาะแกล้งขยะวะฮะ ใส่ก่อนใส่รถ เฮ้ย กลับเรียบร้อยแล้วเหรอ เฮ้ยสะอาดเยี่ยมอ่อง ขึ้นรถไปนี่ฮะ แล้วกลับที่ department ที่เอามาบางหัน รถมาส่งสันเดชความหมาย ที่ตรงนั้นคือที่อะไรอ่ะ
โทษนะครับโทษนะครับรอแป๊บนึงนะครับหาเอ้ยอ้าย
เออครับผมทาเยอะครับ
อ๋อ นั่นแล้วเหรอครับ
เยอะครับ
ทำงานเสร็จแล้วแล้วใช่ไหมครับ
เมียนครับผม
เอาไปเร็วมาเร็วจัง
มันอยู่ใกล้ครับร้านใกล้ๆโทษจักที่โทษเอิญที่ยังผมก็บอกเข้าใจคือกันงานมาถิ่มเองก็ได้เด้อขยะ
สู้ๆครับอ้าย
ครับผมโอเคครับเฮ็ดจังไดต่อมาเนี่ยผมเฮ็ดแล้วจังไดต่อมาเนี่ย อ๋อนี่บอก อ่าได้แล้ว
ครับเอามาพี่มาพี่มาพี่
แล้วก็
โอเคครับ
ข้างบนหน่อย
อ่าผมเห็นแล้วครับวันนี้
ได้มาเท่าไหร่ครับอ้าย
มันบอกผมได้ศูนย์บาท
อ้าว เอา
มันแมนป่ะดิ
มันบอกมันแนวได้นี่
มันแมนบ่ไปใส่ถังมาแล้วก็เลยศูนย์บาทเนาะแมนบ่เนาะแมนเนี่ยบ่เดี๋ยวลองอ่ะมวยเล็กอ่ะมวยเล็กอ่ะมวยเล็ก ได้ขึ้นไปส่งเงินเบิ่งได้จักบาทค่าตอบแทน คือเฮ็ดเบิ่งอ่ะมวยเล็ก
ว่าทำงานฟรี
ทำงานฟรีเหมือนกันเนี่ยว่าก็ไม่ได้เลยบอกว่าว่าขอบคุณมาก
ไม่ได้สักบาทเออคืออะไร
ว่าก็งงคือกันทำงานไม่ได้สักบาทเลย
ไอ้อาคิคิงซื้อไปส่งเงินกับอาเจข้างบงสิ ส่งงานสิ
ไปส่งงานนี่เจ๊แกว่าไงวะ เจ๊
ร้อยห้าสิบห้าดอลฮัลโหล
ร้อยห้าสิบห้าอะไรอ้วกับอาเฮีย SATO ทำงานฟรีไม่ได้สักบาท
ไม่ได้สักบาทเลย
ไม่ได้สักเหลียงไม่ได้สักซิงไม่ได้สักดองไม่ ไม่ได้สักวงไม่ได้สักอะไรเลย
งานฟรี
มาแล้ว
ใจเย็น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 
งานแรกของอ้วนในเมืองนี้ว่าก็ถูกหลอกแล้วไอ้ยา
นี่เลย
ลองลองลองใหม่ไหมลองใหม่ไหมลองให้โอกาสไหม
อ้วชื่อเหมยเหมย
เหมยเหมย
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 เหม
มียอยักษ์มาในชื่อของอ้วได้ยังไงอู้ชื่อเหมยเหมย
เหม
มันไม่มีเหมยเยยมันเป็นเหมย
หมี
เหมเห
เออต้องเบปากพูดเหมือนอาจารย์
ปวดปากเลย ปวดปากเลยบ้านเราซื้อโตก็ได้เนาะเจ้าของก็เอิ้นไอ้
ไหนลอง
เดี๋ยว
ลองอีกสักเทือไหม
สงสัยผู้หนึ่งสงสัยอยู่ผู้เดียว
เออถามก้อนถามก้อนสงสัยคือกัน
สงสัยผู้นั้นอยู่เขาไปรับอยู่ใส่จะได้ขยะเล่าเนี่ยร้านในโทรหาเราคือไปไกล
ผมว่าเขาน่าจะเป็นคนดวงดีในกลุ่มเรานะ
ใช่
ใช่สารครับมันเก็บรถไม่ได้นะเราม้าขายไปแล้วด้วยนะ
อ่าถ้าสมมติว่าเราได้งานดีเราก็จะรับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ใช่
จนกว่าเราจะรู้สึกพอเราก็ถึงจะกลับมาส่งเองแต่นี่คือว่าไปรับเค้กเดียวแล้วมันให้มาส่งเลย
มึงกังเลยเค้กเดียวมันก็กลับมาบอกว่ากลับมาที่สาเก่งแม่งเลย
คือเจ๊มึงไม่พอใจการทำงานของเรา
นี่อยากรู้ไหมว่าร้านอัวใกล้แค่ไหนนี่เดินมาสามนี่ออกข้างหลังนี่ฮอดแล้วนี่ร้านเลยนะมันคือว่ามันคือบางยางมาส่งเองครับออกไปเข้าเดียวดิไม่ใกล้ๆดีไปข้างหลังนี่เลยเข้าเดียวก็มาแล้ว
ก็ไปเกือบถึงสวนสนุกแล้วก็ขับกลับมา
เหลือใจดิพุ่นพุ่นพุ่นมาแล้วมาแล้วคันนั้นคันนั้นของแท้เลยนั่นน่ะคันนั้นนั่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 น
รวยแล้วรวยแท้
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
เออรวย
เอาแล้ว
เออเออรวยบอรวยบอเออเออเรียบร้อยเรียบร้อย
ไม่ว่ารู้สึกว่าอาดีโอ
รวย
อาร์มสตอง
รวยไปรับเงินรับเงินรับเงิน
โคเจ๊ก
ล้มดีเลย
รวยรวย
ทำใกล้
ๆกำลังตึงเลยล้มดีเลย
จัดไป
ไปยังไง
ไหน
ซื้อส่งงานกับอาเจได้ยัง
ยังมันไม่ให้
สวัสดีค่ะทุกคน
อาเจเจ้าของโรงเหรอ
อุตส่าห์แต่งตัวมาคิดว่าแบบว่าเออเจ้าของ
สวัสดีฉัน
เจ๊จะให้เงินดี
ฟูกุดะค่ะ
หรือเป็นเจ้าของที่นี่
บ้านเดียวกันกับ SATO เลยมั้งเนี่ย
แน่นอนค่ะ
แน่นอนคือหรือเป็นเจ้าของที่นี่
ฉันเป็นเจ้าของทุกที่ในใจของคุณค่ะ
เออเอาเอาสาระได้ไหมคือเงินไม่ได้เนี่ย
เป็นอะไรคะเกิดอะไรขึ้นคะ
ผมมันถึงหลอกงานฟรีครับเห็นแล้วว่าจ่ายเงินแหมมันบอกว่า
เขาเขาบอกว่าเขาทำงานฟรีทำแล้วไม่ได้เงินนะครับแปลให้ด้วย
โอ้พวกเธอทำทำกันเท่าไหร่ทำกันเท่าไหร่กี่รอบไหนอ่ะหมวยเธอทำได้หรือเปล่า
ไม่ไล่สักบาทไม่ได้สักเหลียงเลย
เธอวิ่งไปเธอวิ่งไปกี่รอบไหนเธอวิ่งไปกี่รอบ
น้ำตามันจะไหล
ก็ ก็ว่าขับออกไปปุ๊บไปเก็บที่หนึ่งแล้ว
อะ
พี พี เอ็กซ์ อะมันก็ให้อัวกลับมาเลย
อ๋อ
ใช่
แล้วคนอื่นล่ะคนอื่นล่ะ
เหมือนกันเลยเด้เลยก็พี่เพลงเลย
โอ้โห
ไปนู่นน่ะ
โอ้โห
สุดสุดข้างบนเลยข้างบนสุดเลย
โอ้โห
ส่วนส่วนผมยังไม่ได้ไปไหนเลยนะแค่เช่ารถแล้วคุณไทสันบอกมันมีปัญหาเพราะเจ๊เบี้ยวก็เลยไม่ได้ทำเอางี้ผมผมอยากรู้ผมอยากรู้ว่าเราเราเอาผิดกับใครได้บ้างหรือว่ารัฐบาลหรือใครจะมี
เดี๋ยวฉัน
ชดเชยไหม
จะรับผิดชอบเอง พวกเธอ
มีเงิน
ฉันจะ
ค่าชดเชยไหม
จ่ายคนละสามพัน
โอ้โห
โอ้โห
เป็นการแทนคำขอโทษ
ก็ถือ
อะไรนะ
ว่าใช้ไล่
มากไปเหรอ
ดีดี
งั้นเหลือพันเดียว
เขาบอกว่าเขา
โอ้โห
ยังไม่ได้แลกเบอร์คุณเพิ่งจ้างงานแล้วยังไม่มีเงินจ้าง
ตั้งใจใส่ชุดทำงานดีจังเลย
ใช่
โอ้โห
คนนี้ต้องให้ห้าพันแล้วเจ๊
เขาเขาบอกว่าเขามีเงินในบัญชีนะ
ดูดิ ทุ่มเทเหลือเกิน
ไปดูแลเขา
โอ้โหมึงช่วยกันจังเลยนะมึงช่วย
อ่ะเดี๋ยวผมไปดูแลเดี๋ยวผมไปดูแล
เขาเขาเขาอยาก
ว่ายอมให้เขาได้มากกว่า
กอดละสองพันไม่ได้
คุณเลิกจ้างเลยฮะ
กอดละสองพันไม่ได้
กอดละสองพัน
ได้นั้นก็รูดมาก
ได้
ได้ไม่ได้ได้เดี๋ยวแป๊บนึง ขอให้กูให้กอดเดียวพอแป๊บนึงมา
เออเอากอดก่อนเลย
คุณคุณผมจะไปไหน ไม่อดดูช็อตเลยโอ้
เอา
เพราะว่าความไวมันเป็นเรื่องของปีศาจ
โอ้ว่าแล้ว
เราเอาภาพ
มับ
เราเอาภาพไปขายนักข่าวได้ไหมอะ
โอ้ก่อนก่อนเลย
นี่แหละนะอำนาจของเงิน
เจ๊เจ๊ขอขออีกช็อตได้ไหมเจ๊
หนึ่งหนึ่งสามสี่ครับ
เรียบร้อยจะผัวขา
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
โอ้อดเลยอดเอาภาพไปขายนักข่าวเลย
มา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 พอแล้วอีชนีเท่าไหร่เลขอะไรอะไร
ของมาตรฐานจะจัดเลยเว้ย
เลขอะไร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 เร็วๆเลย
ได้กอดเหรอ
ไม่ไม่อย่ามาเข้าใกล้นี่ไม่ยืนห่างๆฮะ
โอ้โหดูกระโปรงมึงกอง
พี่เขามากับพี่ไปเนี่ยฮะ
ไปรีบๆไปเลยไปไปไป
ยืนห่างกูอย่างกับกลัวกูเป็นโควิด
พี่พี่เช็คพี่เช็คน้ำในหูมากันเนี่ย
พนุ่มขา
นี่เจ นี่เจครับ
โอ้พนุ่ม
กระเป๋าผม
ที่ยืนคอเอียงนี่คือน้ำในหูไม่เท่ากันไปแล้วใช่ไหม
หนึ่งหนึ่งเจ็ดเหรอคะ
ใช่ครับเป็นหนึ่งเจ็ดครับนอกนั้นแล้วแต่เจนะ
โอ้โหพนุ่ม
จะกอดแต่แข้งข้างหนุนลังกาเกียวแล้วแต่เจ
พนุ่มพนุ่มชื่ออะไรคะ
ผมชื่อ SATO ครับ
พี่ชายคอปเตอร์คอปเตอร์
SATO เหรออะลองดูซิลองดูใจว่าจะว่าจะกดอ้าว
จัดให้ครับเจ๊เจ๊
โอ้ยอย่าใส่คอเจ๊
คุณคิดอะไรคุณไม่ดู
กูเริ่มไม่อยากได้สามพันเลยเนี่ย
อะไรเป็นภรรยาผมไม่ใช่หรอ
เอ้า
เฮ้ยพี่มีเมียเหรอ
เป็นแฟนกันไม่ใช่เหรอใช่ใช่ใช่นี่ไง
ปิดเลย
แล้วแล้วหัวส้มอ่ะ
ไปครับผัว
ขอบคุณครับเจ๊ครับ
SATO ใช่ไหมคะ
ครับเจ๊ครับไว้เจอกันใหม่นะครับเจ๊ใช้บริการได้นะเจ๊
โอ้ยเสียงพ่อหนุ่ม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 
อะไรครับเจ๊
มากระซิบกระซิบที่หูฉันหน่อยลาก่อน
เขาไม่มีหรอกครับ
เดี๋ยวไปเจอกันครับ
เขาไม่มี
มันต้องไปที่ธนาคารโอเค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 
ลืมได้มาเท่าไหร่ฮะ SATO
อ๋อ
ว่าไม่บอกหรือหรอก
เฮ้ยไม่บอกหรอกว่าได้มาสองร้อย
ไม่บอกหรอกว่าว่ากอกฟรี
กลัวจังวะ
อาเจ๊นี่บางไว้ ดูจากกระโปรงที่มันใส่ก็รู้ ไปไป
ไปไปรับสมัครนู่นเป็นช่าง
ขอไปธนาคาร
เป็นช่างข่าวนู่น
ผมไม่อยากเป็นช่างข่าวแต่ผมมีของมาขายอ่ะ
ธนาคารเดียวกันเปล่าสี่คน
พี่จะไปไหนต่ออ่ะ
ขายใคร
ไปธนาคารธนาคาร
บ่เฮ็ดแล้วครับผมผมบ่เฮ็ดแล้วครับขยะสิไปเฮ็ดเฮ็ดหน้าแล้วครับ
แล้วก็มีบทสัมภาษณ์
ผิดผิดขั้นผิดขั้นลงแล้ว
อ๋ออ๋อครับอ๋ออ๋อ
ดีซีเดี๋ยวเขา
อ๋อโอ้ยมันมานำกันบ่แม่นบ่
เปิดที่
มานำกัน
เดี๋ยวเขาให้เลย
บ่ข่อยก็มานำเจ้าแหม
เอ้าแมนบอก
แม่น
แล้วผัวผัวผัวโอ้ยชวนคุยแต่กับฉันโอ้ย
เออว่าว่าไงครับที่รักครับเดี๋ยวไงที่รักถ่าอยู่พี่จักข่าวเดี๋ยวพอครับ
ที่รักจะไปไหนกันนะ
เออสีเอาอ้อมกอดว่าหันฝากธนาคารครับผม
อ๋อโอเค
จะเอาอ้อมกอดไปฝากธนาคาร
เฮ้ยมาแล้ว
ไว้เจอกันนะครับพวกขา
ไว้เจอกันครับ
โอ้ฉันฉันหลงรักคุณ SATO เขาแล้ว
โอ้
คุณ SATO ค่ะ
เอออยู่ยากเลยนี่กูเจอกันครับ
โชคดีนะคะโชคดี
เออ